เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 23 มกราคม วันนี้รอบค่ำครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องตลาดนักเตะของทีมที่ต้องบอกว่ายังเข้มข้นเหมือนเดิมแต่ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นะครับไปกันที่เรื่องราวของมาคัส แรดฟอร์ดกันก่อนกับอัปเดตจากทางฟลอเรียน เพทเทนเบิร์กนักข่าวของสกายเยอรมันนะครับที่ระบุว่าความเป็นไปได้ในตอนนี้ที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมดังของเยอรมันจะสามารถปิดดีลคว้าตัวดาวยิงวัย 27 ปีไปร่วมทีมได้นั้นถือว่าเป็นไปได้น้อยมากๆครับส่วนทางด้านบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากสเปนยังคงมีทีมที่อยู่บนเส้นทางจะได้ตัวมาคัส แรดฟอร์ดมากกว่าแต่กับความเป็นไปได้นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยด้วยกันนะครับก็คือ 1 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องยอมลดค่ายืมตัวบวกกับต้องช่วยจ่ายค่าเหนื่อยให้กับแรดฟอร์ดด้วยครับในการยืมตัวครั้งนี้ 2 บาร์เซโลนาต้องหาทางปล่อยแนวรุกคนใดคนหนึ่งออกไปซึ่งคาดการณ์ก็คืออันซูฟาติที่ทางบาร์ซ่านั้นอยากจะหาทีมเซ้งต่อครับแต่ก็ยังไร้วี่แววว่าแข้งลูกหม้อรายนี้จะได้ย้ายออกไปเพื่อทำให้สล็อตนักเตะของทีมว่างหรือเปล่าและนี่ครับก็เป็น 2 ปัจจัยที่จะทำให้แรดฟอร์ดนั้นได้ย้ายร่วมทีมบาร์เซโลนานั่นเอง มาต่อกันที่อัปเดตเรื่องของแพทริก ดอกูแบ็กซ้ายวัย 20 ปีของเลเช่นะครับที่กำลังตกเป็นข่าวร่วมอย่างหนักกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราณตอนนี้โดยจากอัปเดตรอบเช้าที่ผ่านมาครับซึ่งผมได้รายงานไปนั้นทางเลเช่ได้ปฏิเสธข้อเสนอแรกจำนวน 30 ล้านยูโรของแมนยูไนเต็ดไปแล้วสำหรับข้อเสนอทางการที่ยื่นไปรอบแรกเนื่องจากว่าพวกเขานั้นต้องการอย่างต่ำ 40 ล้านยูโรรวมโบนัสทั้งนี้ล่าสุดนะครับตามรายงานของฟลาบิสโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังได้อัปเดตมาว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมจะยื่นข้อเสนอรอบใหม่เลยครับสำหรับแพทริก ดอกูแต่ก็คาดว่าจะไม่ถึง 40 ล้านยูโรตามที่เลเช่ต้องการซึ่งแมนยูไนเต็ดนะครับจะพยายามบีบราคาไม่ให้เกินลิมิตที่ได้ตั้งเอาไว้ซึ่งนั่นอาจจะเป็นตัวเลข 34 ล้านยูโรนั่นเองครับ มาต่อกันที่ความคืบหน้าเรื่องของคาเซมิโร่กองกลางตัวเก่าวัยย่าง 33 กันนะครับหลังเจ้าตัวเนี่ยต้องบอกว่าแทบไม่ได้มีส่วนร่วมในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยตั้งแต่รูเบน อาโมริมเข้ามานั่งแท่นกุนซือซึ่งหลายฝ่ายต่างก็เชื่อว่าเจ้าตัวเนี่ยคงต้องเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมอย่างแน่นอนในตลาดมกราคมนี้ก็คงซัมเมอร์หน้าโดยที่รายงานล่าสุดที่เข้ามานะครับจากทางดินโจนส์สายข่าวด้านตลาดซื้อขายของฟุตบอลทรานเฟอร์ได้เปิดเผยว่าตอนนี้ทีมจากเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับกำลังให้ความสนใจในตัวคาเซมิโร่ไปร่วมทีมโดยที่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลมากนักส่วนความสนใจจากทีมในซาอุดิอาระเบียตามที่เป็นข่าวลือรายวันในช่วงก่อนหน้านะครับก็ดูจะเงียบลงไปมากและก็ไม่มีความสนใจที่จริงจังจากสโมสรไหนติดต่อเข้ามาเลยนอกจากนี้ครับทางดีนโจนส์ก็ยังเผยเพิ่มเติมว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องลดราคาขายคาเซมิโร่ลงมาจากที่ตั้งไว้และอาจจะไม่ถึง 30 ล้านยูโรด้วยหรือว่าราว 23 ล้านปอนด์ถึงจะสามารถขายนักเตะออกจากทีมได้ครับซึ่งทางแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องจำใจยอมขายราคานี้เช่นกันหากว่าต้องการเงินทุนเข้ามาเพิ่มเติมในการซื้อนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมนั่นเองครับ ไปต่อกันที่ข่าวการย้ายทีมของแอนโทนี่นะครับที่เจ้าตัวน่ะตกลงย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเรอัลเบติสทีมจากสเปนแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดในเกมคืนนี้กับกลาสโกว์เรนเจอร์ในศึกยูโรปาลีกทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ก็ยืนยันว่าแอนโทนี่จะยังได้เป็นหนึ่งในส่วนร่วมของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่เอกสารบางอย่างต้องรอการยืนยันระหว่างเรอัลเบติสกับทางทัพปีศาจแดงของเราแต่ถ้าว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานักเตะจะได้ย้ายออกอย่างแน่นอนส่วนอัปเดตอีกเรื่องของ Manchester Evening News ครับก็เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูที่จะลงเล่นในเกมคืนนี้กับ Rangers ด้วยสื่อท้องถิ่นเจ้านี้นะครับก็ได้ยืนยันอีกว่าอันไตบายินเดียจะได้ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงแทนอังเดรโอนาน่าและนี่ก็จะเป็นเกมแรกของประตูทีมชาติตุรกีที่จะได้ลงเล่นให้กับทีมในเกมยุโรปด้วยครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมนะครับที่โดนจี้คำถามอีกครั้งต่อเหตุการณ์ในห้องแต่งตัวหลังเกมกับไบรตันซึ่งการสัมภาษณ์ครั้งนี้กับทาง MUTV ครับทางอาโมริมก็ยอมรับว่าเห็นพาดหัวข่าวเหล่านั้นบ้างแล้วแต่เขาก็เลี่ยงที่จะอ่านมันเพราะเขาเข้าใจดีกว่าใครว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างและเขาก็ยอมรับครับว่าผลงานของทีมตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีมนั้นแย่จริงโดยเฉพาะเกมในบ้านอย่างไรก็ตามตอนนี้ทุกคนกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้โดยกับเรื่องราวดังกล่าวครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่อ่านสิ่งที่ถูกเขียนขึ้นเพราะว่าถ้าทำแบบนั้นผมจะทำงานไม่ได้ผมรู้ว่าผมพูดอะไรออกไปบ้างผมพยายามอธิบายในงานแถลงข่าวไปแล้วแต่นั่นผมกำลังพูดถึงตัวเองเพราะเราเล่นไปแล้ว10เกมในพรีเมียร์ลีกและก็มีถึง7เกมที่แพ้และผมคิดว่าถ้าคุณลองหาทีมแมนยูไนเต็ดอีกทีมที่มีสถิติแบบนี้โดยเฉพาะเกมในบ้านที่มีผลงานแบบเราคงยากดังนั้นผมกำลังพูดถึงตัวเองผมพยายามที่จะชี้เห็นว่าเรารู้สึกตัวเกี่ยวกับสถานการณ์นี้อย่างที่สุดแน่นอนว่าเราทุกคนพยายามที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหาบางครั้งเราแสดงเห็นว่าเราสามารถเล่นได้ดีแต่เราต้องมุ่งเน้นที่รายละเอียดอย่างเช่นการไม่เสียประตูในช่วงเริ่มต้นของเกมเพราะมันมีผลกระทบอย่างมากต่อการเล่นในส่วนที่เหลือของเกมด้วยอย่างไรก็ตามเราไม่มีเวลามากในการทำงานแต่ผมก็เชื่อว่าพวกเขาพร้อมแล้วเราพร้อมที่จะชนะในเกมนี้และอย่างที่ผมพูดทุกอย่างมีความสำคัญในช่วงนี้อย่างความรู้สึกของการชนะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อหลีกเลี่ยงการต้องไปเล่นในรอบเพย์ออฟนี่เป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักให้ดีที่สุด จากนั้นครับรูเบน อาโมริมได้เสริมต่อถึงตลาดนักเตะของทีมในเดือนมกราคมว่าจะมีการซื้อใครเข้ามาหรือเปล่าโดยเจ้าตัวครับก็เลี่ยงที่จะตอบโดยตรงและก็ขอให้โฟกัสไปที่ผลงานของทีมในตอนนี้เสียก่อนโดยกับประเด็นนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า มีการย้ายทีมอะไรที่คาดหวังได้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้หรือไม่ผมอยากจะบอกว่าอย่าไปให้ความสำคัญกับเรื่องนั้นมากนักโดยเฉพาะในสัปดาห์นี้ด้วยแล้วสิ่งที่ผมโฟกัสในตอนนี้ก็คืออยากจะช่วยทีมนะมีผลงานที่ดีขึ้นก่อนจากนั้นและนี่รวมถึงทุกสโมสรตลาดซื้อขายนักเตะเปิดอยู่และอะไรบางอย่างสามารถเกิดขึ้นได้เพราะบางคนไม่ค่อยได้ลงเล่นและคุณไม่มีทางรู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างด้วย มาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังของทีมนะครับโดยทางแม็กไกวร์ได้ยอมรับว่าตอนนี้ทีมมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจจริงๆจนไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันตามที่ต้องการได้เดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่นอกจากนี้ครับเขาก็ยืนยันว่าการที่เขาโดนริบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับบรูโน่ เฟร์นันเดสไปตั้งแต่3ปีก่อนไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อความเป็นผู้นำในทีมของเขาเลยแม้แต่น้อยเขายังพร้อมเป็นพี่ใหญ่และก็ดูแลน้องๆในทีมอย่างเต็มที่เช่นเดิมครับ ด้วยกับเรื่องราวดังกล่าวครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมกลับบ้านแล้วคิดเกี่ยวกับอันดับที่เราอยากจะกลับขึ้นไปเรายังเล่นได้ไม่ดีพอในฐานะทีมเราต้องหยุดเสียประตูแรกก่อนคุณต้องมีจิตใจที่พร้อมจะคว้าชัยชนะด้วยซึ่งช่วงเวลานี้เราค่อนข้างจะมีปัญหาเพราะสภาพจิตใจของเราไม่ค่อยจะมีสมาธิ ส่วนเรื่องปลอกแขนกัปตันทีมนั้นต้องบอกว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องการจะเป็นกัปตันทีมเลยนะมันไม่เคยอยู่ในความคิดของผมเลยไม่ว่าผมจะเป็นกัปตันหรือไม่ผมมักจะมองตัวเองในฐานะผู้นำของกลุ่มนักเตะชุดนี้อยู่แล้วมีสถานการณ์แตกต่างเกิดขึ้นมากมายในทุกๆเกมที่คุณแพ้มักจะมีเสียงวิจารณ์เต็มไปหมดนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นกับสโมสรแห่งนี้มาอย่างเนิ่นนานผมมักจะมองย้อนกลับไปยังนักเตะในอดีตของเราอย่างเช่นเดวิดเบคแฮมกับเวนรูนี่ที่ต่างก็เคยโดนวิจารณ์เยอะมากซึ่งหากว่าเรื่องทำนองนี้สามารถเกิดขึ้นกับพวกเขาได้มันก็แน่นอนว่าสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนเช่นกัน จากนั้นครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้เสริมต่อว่าทีมต้องเลิกหาข้ออ้างและก็หันมารับผิดชอบต่อฟอร์มการเล่นของตัวเองหลังทีมกำลังโชว์ผลงานอันย่ำแย่อยู่ณเวลานี้เพราะว่าทุกคนในทีมต่างก็เป็นนักเตะที่มีคุณภาพทุกคนอยู่แล้วครับและสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาช่วยทีมได้อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าต้องหาความมั่นใจกลับมาโดยด่วนโดยกับเรื่องนี้ครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ให้สัมภาษณ์เสริมต่อว่าถ้าผมสามารถอธิบายได้ผมคิดว่าเราก็คงจะเปลี่ยนแปลงมันได้ทันทีแหละพวกเราแต่ละคนคือนักเตะที่เคยคว้าถ้วยรางวัลมามากมายในระดับสโมสรแต่เราก็ยังเล่นได้ไม่ดีพอในฐานะทีมเราต้องหยุดหาข้ออ้างและก็โยนความผิดให้กับสิ่งอื่นเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในฐานะนักเตะแล้วหลังจบเกมเรารู้สึกหงุดหงิดและก็ผิดหวังอย่างมากเรามั่นใจว่าเราสามารถเอาชนะไบรตันได้นะในเกมนัดก่อนแต่ก็เป็นเรานี่แหละที่ทำผลงานได้ไม่ดีพอเราต้องรับผิดชอบในส่วนของเราและผมคิดว่านักเตะต้องรับผิดชอบและก็ต้องปรับปรุงตัวเองให้ดีมากกว่าเดิมด้วย ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ 23 มกราคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ